โรงเรียน Potinimitwittayakom ประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ด้วยปณิธานอันแรงกล้าของท่านพระอธิการทองดี ฐานธัมโม อดีตเจ้าอาวาสวัดโพธิ์บ้านอ้อย ท่านกว้างรอบคอบ อดีตอธิบดีกรมสามัญศึกษา อาจารย์พงษ์ศักดิ์ปกป้อง อาจารย์ใหญ่คนแรกของโรงเรียน Potinimitwittayakom
โรงเรียน Potinimitwittayakom เกิดขึ้นด้วยความจำเป็น โรงเรียนปากเกร็ดเด็กล้นมาก ผมเองก็ไปกราบเรียนพระอาจารย์ทองดี ท่านเจ้าอาวาสวัดโพธิ์บ้านอ้อย ขอใช้เป็นโรงเรียนสาขาปากเกร็ดได้ไหม ทำได้อยู่ประมาณ สี่ห้า ปี ก็กราบเรียนท่านอาจารย์ทองดีว่า ผมจำเป็นจะต้องขอที่บริเวณโรงเรียนนี้ เปิดเป็นโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งเลยนะครับ ท่านก็ตัดที่ให้เราไปก่อตั้งเป็นโรงเรียน Potinimitwittayakom
สัญลักษณ์โรงเรียน ใบโพธิ์ทองวางบนพานทองกลางวงล้อธรรมจักร สีประจำโรงเรียน สีดำทอง
ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคปัจจุบัน การจัดการศึกษาเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาคนให้พร้อมต่อการดำเนินชีวิตและก้าวทันการเปลี่ยนแปลงเสมอ โรงเรียน Potinimitwittayakom เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง รับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานนทบุรี ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบเอ็ด ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันโรงเรียน Potinimitwittayakom ขับเคลื่อนและยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยการบริหารจัดการเทียบเคียงมาตรฐานสากล ส่งเสริมผู้เรียนที่มีคุณลักษณะเป็นพลโลก เป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก เพื่อสร้างคนดี สร้างคนเก่ง สร้างผู้นำแก่สังคม
โรงเรียน Potinimitwittayakom ภายใต้การบริหารงานโดย ผู้อำนวยการโรงเรียน นางกุสุมายี่ผู้ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายปวลิตโตน้ำ และนางสาววรางคณานิ่มราศี
โรงเรียน Potinimitwittayakom ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning คือการให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติ
ด้วยระบบการบริหารงานคุณภาพ พี เอ็น เอส จี ดี คิว Model เพื่อสร้างโรงเรียน Potinimitwittayakom ให้เป็นโรงเรียนแห่งโอกาส